สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายภูมิธรรม เวชชยชัยแถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงมาตรการดูแลน้ำตาลเพื่อช่วยเหลือประชาชนว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้รับฟังผลการประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลที่ตนประชุมด้วยที่มีการคุยกับเกษตรกรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์อธิบดีกรมการค้าภายในอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศและอธิบดีกรมการเจรจาการค้าระหว่างประเทศซึ่งได้มีการประชุมหารือถึงสองครั้งได้ข้อสรุปว่าเราจะดำเนินการพิจารณาอย่างเหมาะสมตามความเป็นจริงประเด็นแรกดูต้นทุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยเห็นสมควรให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยปรับราคาขึ้นสองบาทตามที่ต้นทุนมีอยู่ซึ่งมติครม.ได้กำหนดเรียบร้อยแล้วส่วนที่เกี่ยวข้องก็ไปดำเนินการต่อคิดว่ามีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายภูมิธรรมบอกว่ากรณีอีกสองบาทที่ขอขึ้นใช้ในกองทุนดูแลสิ่งแวดล้อมตรงนี้เรายังไม่ให้ปรับขึ้นโดยให้กระทรวงอุตสาหกรรมและคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องไปหารือกันว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะให้ผู้บริโภครับผิดชอบคนเดียวต้องดูว่ามีความเกี่ยวพันกับใครอย่างไรและมีช่องทางในการดำเนินการจัดการอย่างไรตรงนี้จึงเป็นประเด็นที่ยังไม่อนุมัติและขอให้ดำเนินการตามนี้ทั้งนี้หลังพูดคุยส่วนที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าน้ำตาลจะไม่ขาดตอนนี้เราต้องแก้ไขเรื่องเฉพาะหน้าเพื่อให้เกษตรกรไม่เดือดร้อนขณะเดียวกันต้องควบคุมราคาน้ำตาลด้วยส่วนอนาคตหากจะมีการปรับอะไรต่างๆค่อยว่ากันตอนนี้แก้ปัญหาความฉุกเฉินที่มีเพื่อบรรเทาปัญหาประชาชนที่กำลังรับอยู่ ขณะที่นางสาวรัตเกล้าสุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่า
ดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะวันนี้ครม.เห็นชอบนะคะเห็นชอบในการขึ้นราคาของน้ำตาลนะคะซึ่งนะคะต้องขออนุญาตเท้าความเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก นะคะทางครม.เนี่ยมีมติเห็นชอบให้น้ำตาลน้ำตาลทรายเนี่ยเป็นสินค้าควบคุม ค่ะแต่จากหลังจากมีการประกาศให้เป็นสินค้าควบคุมแล้วนะคะก็ได้มีการรับทราบถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรนะคะด้วยว่าตัวที่เป็น ราคาที่ควบคุมอยู่เนี่ยมันไม่สอดคล้องกับราคาต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะทำให้เขาเนี่ยมีความลำบาก ในวันที่ สอง พฤศจิกายนนะคะก็เลยมีการจัดการประชุมหารือกับตัวแทนชาวไร่อ้อยนะคะซึ่งในการประชุมเนี่ยมีทั้งตัวแทนของเกษตรกรตัวแทนจากทาง กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรทำงานร่วมกันนะคะประชุมกันสองครั้งด้วยกันก็คือวันที่หกและวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะหลังจากการประชุมนั้นได้มีมติออกมานะคะแล้วก็มีข้อสรุปนะคะมีข้อสรุปว่า เอ่อเห็นควรให้ราคาน้ำตาลเพิ่มขึ้นนะคะแต่เห็นควรให้เพิ่มขึ้นก็คือในราคาสองบาทนะคะในราคาสองบาทนี้ก็คือเป็นราคาจำหน่ายณหน้าโรงงานนะคะไม่ใช่ราคาค้าปลีกนะคะเป็นจำหน่ายณหน้าโรงงานโดยจะมีอยู่สองสินค้าด้วยกันนะคะคือราคาน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายขาวนะคะจากเดิมที่กิโลกรัมละสิบเก้าบาทจะเพิ่มขึ้นสองบาทเป็นกิโลกรัมละยี่สิบเอ็ดบาท ส่วนตัวที่สองก็คือน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ จากเดิมนะคะที่กิโลกรัมละยี่สิบบาทจะเพิ่มขึ้นสองบาทเป็นยี่สิบสองบาทนะคะ ทั้งนี้จากที่พี่ๆสื่อมวลชนนะคะมีสอบถามเข้ามาเลยขออนุญาตชี้แจงตรงนี้ด้วยนะคะในเรื่องการประกาศราคาตรงนี้นะคะว่าจะมีผลเมื่อไหร่ ในคำถามว่าจะมีผลเมื่อไหร่เนี่ยกระบวนการขั้นตอนหลังจากนี้ไปนะคะก็คือจะมีการประชุมของคณะกรรมการกลางว่าด้วยการค้าสินค้าและบริการหรือกกรที่จะเกิดขึ้นในบ่ายวันนี้เมื่อการประชุมของกกรเสร็จสิ้นไปนะคะก็จะต้องมีการส่งเรื่องผลจากการประชุมไปที่สอนนะคะก็คือสำนักงานคณะกรรมการอ้อยอ้อยและน้ำตาลนะคะสอนเนี่ยก็ต้องพิจารณาในการปรับนะคะราคาต้นทุนอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลในเรื่องของโครงสร้างต้นทุนกลางนะคะซึ่งถ้ากระบวนการนี้เสร็จสิ้นนะคะก็คาดว่าจะสามารถขึ้นราคาได้ภายในวันพรุ่งนี้อย่างไรก็แล้วแต่นะคะอย่างที่บอกมันมีขั้นตอนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้หากมีเอ่อมีความล่าช้าออกไปก็อาจจะเป็นขึ้นราคาในวันถัดไปนะคะนี่คือประมาณการวันที่จะมีการเริ่มต้นลดราคาน้ำตาลทั้งสองตัวค่ะ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ